屠宰场，
ลิ้นจี่ที่
嗯
然后
เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ
就是餐厅
ก็คือพันธุ์
是我们直供肉，肉是直供的，
เฟยจื่อเซี่ยว
嗯，
嗯，不买外边肉，
ซึ่งแปลว่าสนม
嗯，都是内养。
都是都是内蒙来的。
ยิ้มใช่ไหม
ครับ
แปลว่าสนมยิ้มนะ
内蒙草原上养的，还不是圈养的。
เมื่อก่อนนี่คือ
啊，
มีคนเอาไปถวายเนี่ยนะ
因为我我我媳妇是内蒙人，
สนมติดใจ นะครับสนมยิ้มนะ
他们就就喜欢吃内蒙的羊肉。
对对，我们纯内蒙草原羊，嗯，
ก็ หวานเป็นเป็นพันธุ์
在内蒙也吃不到
เออหวาน
เป็นพันธุ์เศรษฐกิจ
草原羊，因为
นะคุณหวง
เขาเลยเนี่ย
啊
啥呢？
เหมือนถ้าเป็น
好多都圈养，
啊，
บ้านเราก็ฮงฮวย
บ้าน
草原
จักรพรรดิ
ผมนี่ต้อง
羊少，
เนี่ย
สีแดงนะถึงจะ
很少。
ครับ
กินได้ถ้าสีเขียวกินไม่ได้นะ
อันนี้อันนี้ที่กินเป็นลักษณะประจำพันธุ์
这个在延安饭店那个很多年了吧？
คนละพัน 对，
อันนี้คนละพันนี่สีเขียวอร่อย
ความความจริงไอ้ ลูกจะใหญ่กว่านี้
一九年，
一九年啊。
จริงๆแล้วเนี่ย
一九年签的，二零年开始的，
ลูกใหญ่กว่านี้แต่ลูกเล็กก็อร่อย
嗯。
นะครับ
เอออร่อยเฉยเลย
ทำเฟย
那现在怎么样？
จื่อเซี่ยวนะนี่ที่เรามา
餐饮怎么样？
ทานอยู่ที่
暴动！
เซี่ยงไฮ้นะครับ
我上周到云南去，
เนื้อหนา
全面禁
เม็ดไม่ใหญ่มากนะครับ
全面
นะ
禁酒，
เม็ดเล็กเม็ดเล็ก
เม็ดเล็กเนี่ยหลายคนติดใจเลยนะครับ
瞎搞呀！就是你公务员、事业单位在家都不能喝。
ท่านรัฐมนตรีก็ติดใจด้วยนะครับผม
คือ ลิ้นจี่พันธุ์เนี่ยฮะอาจารย์
เฟยจื่อเซี่ยวสนมยิ้มซึ่งเป็นพันธุ์หลัก
เฟยจีเซี่ยว
ของจีนเลยนะฮะมันจะมีกุ้ยเว่ยเฟยจื่อเซี่ยวไอ้เฟยจื่อเซี่ยวเนี่ยลักษณะประจำพันธุ์มันก็คือ ลูกเขียวเนี่ยก็หวานแต่อันนี้ก็ถือว่า
เขียวหวาน
ถือว่าแดงสุดละ
แดงสุดแล้วใช่ไหม
นะครับจริงๆเขียวกว่านี้ก็ยังหวานนะครับ
ครับ ครับลักษณะมันเดี๋ยวอาจารย์แกะให้ดูหน่อยนะฮะ
ใช่ครับเม็ดเล็กครับเฟยจื่อเซี่ยว
อ่า
เป็นพันธุ์หลักเลย
ครับ
นะครับ
อ๋อครับไหนเดี๋ยวแกะดูเนื้อมัน
เพราะฉะนั้นสัดส่วนของเนื้อก็จะเยอะ นะครับ มันไม่หวานอย่างเดียวมันหอมด้วย
มันมันสไตล์เบี้ยวเขียวของเราเนี่ย
อ่าเนี่ย
มันมันไม่ใช่เบี้ยวเขียวนะ
เห็นไหม
โอ้ ครับ
นี่พันธุ์เฟยจื่อเซี่ยว
เฟยจีเซี่ยว เป็นที่นิยมของที่นี่
ก็เป็นพันธุ์หลักเลยนะ
ครับ
อาจารย์คะวันนี้ลิ้นจี่ที่อาจารย์เอามาให้เราชิมเนี่ยคือพันธุ์อะไรคะ
ครับ อันนี้เรียกว่าพันธุ์เฟยจื่อเซี่ยวนะครับ
เขามีอีกชื่อหนึ่ง
หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าพันธุ์สนมยิ้มนะครับ
พันธุ์สนมยิ้มน่าจะเป็นสนมอย่างกุ้ยเฟยที่ปองเคยได้ยินชื่อใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ใช่เลยใช่เลยครับเนี่ยนะครับประวัติก็คือจริงๆแล้วพระสนมเนี่ยเขา ไม่สบาย นะเอา พยายามเอาอาหารเอาอะไรมาให้ก็ก็ ก็ไม่ทานอะไรเงี้ยนะถ้าถ้าฟังจากประวัตินะแต่พอลิ้นจี่พันธุ์เฟยจื่อเซี่ยวเนี่ยไปให้ทานแล้วปรากฏว่าชอบใจยิ้มอะไรเงี้ยนะหรือว่าอาจจะ
อ๋อเลยชื่อสนมยิ้ม
อย่างนั้นเลยครับจริงๆพันธุ์นี้เป็นพันธุ์หลักของ
อ๋อ
ของจีนนะจะปลูกที่มณฑล ตอนทางตอนใต้ของจีนนะเช่นมณฑลกวางตุ้งนะที่มีปลูกเยอะที่มณฑลเออที่เมืองเม่าหมิงผมเคยไปนะตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็ที่มณฑลไหหนานก็จะจะมีแล้วก็มณฑลที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นกวางสีอุยเจี้ยนนะเป็นลิ้นจี่ที่มีเปลือกสีอ่อน เขียวนะบางคน
อันนี้คือทานได้แล้วสีเขียว
ทานได้แล้วหลายคนเข้าใจผิดว่า
มันยังดิบ
มันยังดิบนะครับแล้วมันจะเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของ ลิ้นจี่พันธุ์เฟยจื่อเซี้ยวนะครับข้อดีของเขาก็คือหวานแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมล็ดเล็กนะครับดูสัดส่วนระหว่างเนื้อกับเมล็ดเนี่ยนะครับต่างกันเยอะเลยเราไม่ได้ทานเนื้อเยอะนะครับที่น่าสนใจก็คือในอนาคตเนี่ยเราน่าจะเอาพันธุ์พวกนี้มาปลูกทดสอบ ในประเทศไทยเราบ้างนะครับซึ่งจริงลิ้นจี่ที่ปลูกที่ฝางอย่างเช่นพันธุ์ฮงฮวยพันธุ์กิมเจงพันธุ์จักรพรรดิเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นพันธุ์ที่เรานำมาจากจีนนั้น
นำมาจากจีน
ได้เลยทั้งหมดนะครับนะก็ อันนี้ก็อยากแนะนำนะถ้าท่านที่ไม่เคยลองชิมนะอาจจะลองมาชิมนะตอนนี้มีนำมาจำหน่ายในเมืองไทย อันนี้นะแต่จริงๆแล้วใจผมเนี่ยอยากให้บ้านเราเนี่ยปลูกแล้วก็ขายในประเทศเราเลยนะ
อาจารย์เบนต้องลองชิมก่อนไหมคะ
ครับ นะครับลองลองทดสอบ
ครับนี่ถ้าเราถ้าเราลองปลูกนี่ต้องต้องเป็นลักษณะพื้นที่แบบไหนที่จะสามารถปลูกได้
เอ่อต้องเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆอย่างเช่นอำเภอฝางอำเภอแม่อายเนี่ยนะเหมือนกับลิ้นจี่มันจากภาคมันจริงๆถ้าปลูกข้างล่างบ้านเราแถวสันทรายเนี่ยนะหรือในเมืองเชียงใหม่เนี่ย ออกน้อยมากต้องปีที่หนาวจัดจริงๆเนี่ยถึงจะออกดอกเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทดสอบก็ต้องทดสอบพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมาก
พื้นที่สูง
หนาวเย็น
ใช่ครับ
พื้นที่สูง
นะ
ลักษณะเนื้อแห้งนะครับดูน่าทานมากเลย
เนื้อแห้งเนื้อแห้งครับ
เนื้อแน่นด้วย
อืม
น่าสนใจวันหนึ่งนะครับ
นั่นน่ะสิเพราะว่า
ลองชิมกันดู
แวบแรกคือลูกมันสีเขียวอือเลยไม่น่าจะสุกอาจารย์ไม่น่าจะหวานน่าจะเปรี้ยว
อ่าครับจริงๆแล้วหวานนะจริงๆแล้วลูกจะโตมากกว่านี้ที่ผมไปดูที่จีนเนี่ยลูกโหลูกใหญ่กว่านี้เยอะ
ค่ะ อืม
นะครับแต่นี่คิดว่าน่าจะ มันน่าจะคือคุณภาพล่างๆแล้วเราส่งมาที่บ้านเรานะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะขายในในจีน
ดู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 ชิมแล้วดูชิมแล้ว
รสชาติหวานครับ
นะ
นี่นี่ดูเม็ดดู
นะหวานใช่ไหม
เม็ดเล็กนิด
เม็ดเขาเล็ก
โอ้
เดียว
มาก
แล้วที่สำคัญคือมันมันหอมนะแบบ
เม็ด
หวานหวานเบอร์ไหนอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์เบนให้สิบแต้มหวานเบอร์ไหนสิบคะแนน
นะ
แปด
หวาน
แปดนะ
แปดเหรอแปดบวกไหม
หวานระดับแปด แปดบวก
โอ้โห
อ่า
โอเคหวานหอมด้วย
ครับ น้องปองก็เคยชิมแล้วเนาะ
ใช่กลิ่นหอมด้วย
ค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณนะวันนี้น้องปองนะหรือเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่นะแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยที่มาร่วมรายการเกษตรสุข
ค่ะ ค่ะ
by Pawin นะต้องต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับครับผมครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นี่